วันนี้ เราจะมา ทำ100 วันในภัยพิบัติ วันแรกก็ไม่มีอะไรมาก ใช่ มันก็เป็นชิ้นงานฟาร์มกระจอกกระจอก เพื่อน เฮ้ยเขาขึ้นไปได้ยังไง กลับไปก่อน
เรื่องที่ปั่นกับแม่เขาโดนไล่ออกจากบ้านที่เขาเช่าอยู่
ฮ่ามันลงยากชิบปิ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ได้ไต่ บันไดลงไป
ลำบากมากเลยนะพี่
ฮะ ภูเขาอะไร
หรือเราควรให้เขามาทำงานพิเศษที่ร้านเรา
เห็นอะไรปะ ภูเขาไฟเลย โอ้แค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้เลย แต่เลือดเราสิ ไปภูเขาไฟไม่ได้ ดูที่นึงมีแววตาย100%เราจะไปยังไง เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนไม่ได้บันไดพังตัวหน้าตัวตา ไม่ต้องยากอะไร เราก็ขึ้นไปได้อยู่ดี แต่มันไม่ใช่ตัวดี ตาย ในระหว่างที่ผม รอวันที่สอง มีน้องหมา ดู อะ เฮ้ย มันหมา ตัดไปวันที่สองเลยดีกว่า วันที่สองไม่มีอะไรมาก เฮ้ย เพื่อน เพื่อนก็ขี่รถถัง รถถังของฉันแล้ว ขี่ได้แล้ว ดีเลย ดีเลย เอ๊ เอารถติด โอ้เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน หนืบไม่รู้ที่ขี่เลยจ้ะ ขี่ยาก ยากมาก ไม่ขี่ดีกว่า ให้ตาย โอ้ย
ขนมไหมจ๊ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะ
ฟ้าผ่า
เอาไหมจ๊ะ
ฟ้าผ่าเจอน้องไม้เลย
เฮีย เฮียซื้อขนมฉันไหม
น่ารักดิ แต่งตัวน่ารัก เอออยู่ใต้อยู่ไม่ได้ด้วย ที่ใส่โลฟ้าเพื่อนอยู่ด้วยเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ อยู่ตรงนี้ ก็แค่นี้ ทำอะไรให้มา เอ้ยตก โอเค ตึ๊บไม่ได้ แค่ฟ้าผ่าจะมีอะไรมาก ไม่เห็นมีอะไรนะ ขี้โลไปใช่ แค่นี้ ฟ้าผ่า ดีนะไม่อยู่บนรถถัง อาจจะตายไปแบบเมื่อกี้ก็ได้ ลงตรงนี้ไม่ลงไม่ได้แล้วขี่ไม่ได้ เลยก็ติดตรงนี้ เฮ้ย โอ้โคตรกระจอกเลยรถถัง อ้าว วันที่3นี่เราเพิ่งมา ไม่กี่วิเอง ติดคุกแล้วเลย ยังไม่ติดยังไม่ติดยังไม่ติด
ถ้าเองโตขึ้นกว่านี้เองก็จะรู้ว่าแม่ของเองเป็นยังไง
มีไหม จะตาย อยากเข้าคุกต้องทำยังไง หาห้องถ่ายรูปไม่เจอ หาห้องถ่ายรูป เจอ น่าจะอยู่แถวๆนี้ ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม ใช่ ใช่ด้วยถ่ายรูป อ้าว เอาออกมาเลย อ้าว คุกมันแหกง่ายจริงๆ อ้าว มันเปิดได้ เพิ่งรู้เลยเนี่ย เพื่อนช่วยเปิด โอเค ออกมาเลยออกมาเลย
ช่างมันนะป่าน เราห้ามความคิดร้ายจากเราไม่ได้ แต่เราห้ามอารมณ์ของเราไม่ให้โกรธเกรี้ยวตามคนอื่นน่ะได้
เปิดได้เหรอเพิ่งรู้นะ
และนี่เธอคือหลักฐานที่อยู่ใหม่
เดี๋ยวมีคุณผู้หญิงอยู่ อะไรปะ เห็นแสงอะไรไหมปะ ผู้หญิงคนทำอะไรอยู่ จะปิดโอเค ชิปิดเปิดได้ทุกห้องเลย ไม่ต้องละ
อะไรเหรอครับครู
เสียงอะไรวะ อย่าบอก ภูเขาไฟอีกแล้ว วันที่4ใช่ ด่านเดิมอีกแล้ว พี่คิดที่จะอัปเดตด่านใหม่เข้ามาบ้าง ลงไม่ได้ ลงทางนี้ ตาย โอเคไม่ต้องใช้สเต็ปนั้น จะเด้ง อีมาหน่อย ลงไป เฮ้ยเพื่อนเลือดนายจะตายเลย แบบซี่ เฮ้ย ลงไปคนเดียว ลงไปคนเดียวลงไปคนเดียว นี่ไม่ต้อง คิดไม่ได้ ซูมไป โดด เอ้ยอย่าเด้งนะเว้ย หน้าเด้งสวยสวยอย่างแรง ฮึบฮึบฮึบเด้งเว้ยแมวอย่าเด้ง ขอร้อง
ดีจังเลยอ่ะมีพี่ปัดอยู่ด้วย
ขอร้อง
อุ่นอายแน่เลยไม่กล้ากลับบ้านแน่เลยอ่ะ
เพื่อนไม่เอาอย่า ขึ้นมามันอันตราย ด่านอะไร อุ้ยอุกกาบาต อุ้ย ยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปัดน่ารักจังเลยอ่ะ
โอเค
พี่ปัดรู้ไหมหนูอยากมีพี่ชายมากเลย
เราจะขึ้นไปยังไง โอเค มาสู่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลืมนับ
ถ้าพี่ปัดไม่มีเวลา หนูดูแลพี่ปัดเอง
เดี๋ยว ไป เพื่อนก็จะลวนให้หน่อยแมว จำชะตากรรมนั้นได้ จะตายไม่ ตายอีกแล้ว ตัวอะไรเด็ก ก็ไม่รู้ดิ Power up โรบัคไม่ แมวอย่างแรง นี่คืออะไร เฮ้ย เอ็มกับทุเรศอย่าฟัง คืออะไรไป ทำไมมันด่านเดิม ทำไมมันด่านเดิม โอเคไปก็ได้ แต่หวังว่าอย่าเป็นเหมือนตอนนั้นอีกเลย เฮ้ย เฮ้ย บ้านขาด เฮ้ยไม่โดดจากข้างบนได้ไหม โอเคอย่าไอเสานี่พัง เปิดไหม เปิดไหม ไม่มันต้องไปเปิดฝั่งนู้น ฝนหลุด อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไม่อยู่ชั้นแรกเดี๋ยว ไม่ โอเคตรงนี้ไอพ่นเปิดแล้ว ฝนกด ไปอยู่ใต้นี้ไปอยู่ใต้นี้ นี่อะไรนี่อะไรปุ่มอะไร การปลดชนวนออก ไปเราต้องขึ้นไปเปิดกัน อุ้ยจะตาย จะตาย อย่างน้อยก็ได้เปิดเครื่อง บินมา จรวดแตก อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายตอนนี้ โอ้แล้วนี่คือวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลองขึ้นไปก่อน โอเคปลอดภัย ตรงนี้แหละขึ้นยากที่สุด วิธีขึ้นได้ ไป ขึ้นขอเสื้อบ้าง เสื้อชื่ออะไร ขอเสื้อบ้าง เป๊ปซี่เป๊ปซี่ ซื้อไม่ออก ซื้อไม่ออกจริงๆ เป๊ปซี่ ใช่ศูนย์ Robux ใช่ฉันถูกใจสิ่งนี้ โอเค ขอบคุณเพื่อน thank you you ว้าวว้าวว้าว หา เก็บยังเก็บยังไม่รู้ว่าเก็บยังแต่ตอนนี้คือซื้อไปก่อน โอเคแล้วก็ชุด มันใส่เสื้ออะไรวะ เฮ้ย เป๊ปซี่ ไอ้โควิด แล้วหน้าจอมาบักอะไรตัวนี้ ไม่เอาโควิด ไม่ ดูด ข้อหาที่มันมีเสียงแบบนี้ก็คือ เมื่อกี้หน้าจอมันบัก ใช่ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ อยากได้ชุดแบบซี่ ค่อยใหม่ก็ได้ ไม่ดูวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ข้ามไปเลยว้าว นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน โคตรสูง โอเค วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เก็บ อุ้ยสวยมาก สวยมาก เสียงนี่อีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ชอบเล่นแบบนี้เลยที่มันเป็นเสียงแบบนี้ มันน่ารำคาญหู <coughs> โควิดไม่ใช่ เพื่อนเขาขึ้นไปหน่อย เย้ ไอ้นั่นน่าจะกูดน่าดู เป็นกลุ่ม อะไรอีกแล้ว ไม่เอา เฮ้ยเดี๋ยวสึนามิ สึนามิ ทูนามิ ทูนามิ ซึอ๋อไม่ใช่น้ำท่วม ขึ้นไปขึ้นไปสู่ยอดสุด ยอดสุดขึ้นไป เมนาทีโต นาทีเนเต ดูเหมือนว่ามีคนจะซื้อเกมพาร์ทสองอันภายในหนึ่งนะ ใช่เพราะมันเอียงใช่ตาย ตายกันหมดใช่ มันไม่ใช่เกมพาร์ท แต่ไอ้เสานั้นมันตก เสานั้นมันตก ใช่วันนี้เราจะกลับมาขึ้น เสาจรวดอวกาศ ไม่รู้มันจะแตกอีกไหม โอ้ยไม่แตก โอเค ขึ้นไปอยู่บนนั้นกันเลยเพื่อน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน นั่งได้ดีกว่า ต้องนั่งให้ได้ใช่ เขานั่งได้เราก็ต้องนั่งได้ไม่ได้แล้วจังหวะนี้คือคุณเอวอ่ะใช่ แล้วใครจะไปกดปุ่มนั้นให้ ปุ่มนั้นอ่ะ นี่พระเอก มาแล้วใช่ เขากดถูก แต่ยังไม่ได้กดไอโฟนเลย เอาไงดี จรวดใช่ ใช่ออกจากจรวด โอ้ยใช่ถูกเร็วไอโฟนเสียงดัง เสียงหน่อย โอ้ยไม่เอา ไม่ รวยอวกาศถึงกับต้องคุกเขา จรวดนายมันไม่ได้เรื่องเพื่อน เยอะขึ้นไงวะ เพื่อนพวกเราติดกันอยู่ก็ได้ล่างก็สมควรแล้วแหละ ขึ้นไม่ได้ด้วย เฮ้ยทำไมเพื่อนเขาขึ้นได้วะ เฮ้ยเพื่อน อยู่ไหนโอเคนั่งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะซูมออกไปดูข้างนอก โอเคเมื่อกี้มันออกไปได้เลย ลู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  เฮลลูมันเฮลลูเฮลลู โอ้เฮลลูครับ ออกทางนี้แหละ เนี่ยมันออกไม่ได้ไหม ไม่โอเคโอเคอะ เฮ้ยรอดได้ไง เฮ้ย เหมือนมันกวนตีนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแล้วมันอยู่ใต้ดิน โอเค โอเค thank you ที่วาร์ปมาให้ โอเค thank you นะนี้อีกแล้วเหรอ ผมว่ามันจะไม่ใช่ไปแบบ เต้นนมผมไหม อย่าเลยเกณฑ์ไม่ใช่ พูดเรื่องลามกจะไปวะ เดี๋ยว เฮ้ยอย่าตกดิเว้ย หมดกัน เดี๋ยวไป อยากขึ้นไปชั้นบนสุดอะ ไม่มีทางขึ้น อะไรวะ ไม่เห็นอะไรเพื่อน นั่งดูทีวีกันเลย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกำแพงบ้านหายเพื่อน กำแพงบ้านหาย กำแพงบ้านหายเดี๋ยวปิดอันนี้กัน โอเค กำแพงบ้านหายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีผีบ้านเราเว่งไปเร็ว ว้าวไม่เอานะบ้านหายอ่ะ ไม่เราจะเอาอะไรอยู่ บ้านของเราไม่ เอาละครับ EP 1ก็มีแค่นี้ และ รอ EP 2ได้ ไปละ